สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่โซนครับ วันนี้พ่อนุคุณสิพามาอ่อมปูกินแซ่บๆครับ ปูที่พ่อนุคุณสิมาอ่อมก็เป็นปูม้าครับ พ่อนุคุณไปตลาดได้ปูม้าน้อยครับ สดๆครับ ทีแรกพ่อนุคุณว่าสิมาทอดกรอบๆครับ กินกับส้มตำนะครับเนาะ พอไปเห็นผักชีเปลี่ยนใจมาเฮ็ดแกงอ่อมครับ ช่วงนี้เป็นช่วงผักชีงามนะครับเนาะเป็นช่วงแล้งครับที่บ้านปลูกครับ แล้วก็พ่อนุคุณก็สิได้ผักกวางตุ้งครับ แล้วก็ผักกาดดอกครับ ผักกาดซ้อมมาละครับบ้านอีสานเขาเอิ้นเนาะ แต่พ่อนุคุณก็บ่เคยเฮ็ดหรอกครับ เมนูนี้ ไปครับ มาลุ้นกันว่าพ่อนุคุณสิไปแนวทางใดครับ <laughs> อันนี้พ่อนุคุณก็สิมาขอแกะกาบแกะตัวก่อนเนาะครับเนาะ พ่อนุคุณสิบ่เอาขาครับตัวน้อยเนาะขาบ่มีอีหยังให้กินดอกครับ พ่อนุคุณก็สิมาแคะเอามันออกจากกระดองครับ เสียแตะมันเนาะไปอุไปอ่อมครับ กระดองเสียวทิมนะครับเนาะ ส่วนตัวส่วนหน้าอกของปูพ่อนุคุณก็สิทำความสะอาดแล้วก็สิเอาไว้ลงใส่หม้ออ่อมทั้งตัวเลยนะครับเนาะ พ่อนุคุณก็สิเฮ็ดให้เบิ่ง 2-3 ตัวครับ พ่อนุคุณก็สิขอแกะก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพดครับพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันครับ ว่าหน้าตาสิเป็นตาแซ่บสิน่ากินขนาดใดครับ พ่อนุคุณก็ครั้งแรกคือกันละครับ เมนูนี้ แต่การอ่อมมันปูนี่ก็เฮ็ดมาตั้งแต่โบราณโบราณเนาะครับเนาะ แต่โบราณเพิ่นเอาปูนาเนาะครับ มาเฮ็ด อันนี้พ่อนุคุณเอาปูม้าครับ มาลองเฮ็ดเบิ่งครับสิออกมาเป็นรูปแบบใดครับ อันนี้มันพ่อนุคุณที่ได้มาก็เสียวตีไข่ใส่ฟองนึงครับ ตีเพิ่มความมันให้ไข่ปูหอมหลายขึ้นครับ ความหอมของปูนะครับเนาะใส่กับไข่ลงไป ต่อไปพ่อนุคุณก็จะไปตำเครื่องอ่อมล่ะครับ เครื่องแกงอ่อมก็คล้ายๆกันนะครับ แต่อ่อมปูนี่พ่อนุคุณสิบ่ใส่ใบมะกรูดนะครับ มันบ่คืออ่อมเนื้ออ่อมอย่างอื่นครับ พ่อนุคุณสิบ่ใส่ใบมะกรูดตำให้ละเอียดคือเก่าแล้วครับ มีพริกแห้งมีกระเทียม หอมแดงครับ ตะไคร้นะครับ ตำใส่กันไปครับ พอตำเสร็จพ่อนุคุณก็จะมาผัดคือเก่าครับ มาผัดมาคั่วให้เครื่องหอมก่อนครับ สูตรพ่อนุคุณก็คล้ายๆกันแบบเก่าครับ เหมือนเดิมครับ คุณก็ใส่ตัวปูลงไปก่อนครับ วางใส่ให้มันสะดุ้งความร้อนครับ อย่าฟ้าวคนครับ พ่อน้องคุนก็บ่เคยดอกแต่ย้านมันคาว <laughs> ก็เอาใส่ให้มันสะดุ้งถึงไฟความร้อนแน่จักหน่อยครับ อย่าเพิ่งไปคนเพิ่น พอปูเริ่มร้อนเริ่มสะดุ้งพ่อน้องคุนก็เอามันปูลงไปเลยครับ พ่อน้องคุนก็สิบ่คนเที่ยเนาะครับเนาะ ปล่อยให้ความร้อนเพิ่นทำงานของเพิ่นเองครับ เบิ่งให้ไข่มันจับตัวเป็นก้อนครับ อย่าฟ้าวไปคนเพิ่นหลายครับ พ่อน้องคุนก็ซูนๆข้างๆดันเอาครับ กะว่าไข่เริ่มเป็นก้อนพ่อน้องคุนก็จั่งสิกลับสิพลิกสิปิ้นมันครับ พอเบิ่งแล้วไข่สุกได้ที่มันปูสุกได้ที่แล้วพ่อน้องคุนก็ สิเริ่มปรุงครับพี่น้อง พ่อน้องคุนก็สิใส่ปลาแดกครับ ปลาแดกต้มเนาะผงชูรสครับ รสดีครับ เติมซอสพริกทีเด็ดพ่อน้องคุนครับแกงอ่อม แต่เมนูนี้พ่อน้องคุนบ่กล้าใส่หลายเที่ยครับ <laughs> ใส่นิดนึงครับ เพราะว่าเมนูนี้พ่อน้องคุนเฮ็ดเทื่อแรกครับ ก็เลยบ่กล้าใส่หลายครับ มันบ่คืออ่อมเนื้ออ่อมปลาอ่อม อย่างอื่นเนาะครับเนาะที่เคยเฮ็ดมาครับ ใส่หน่อยๆไว้ก่อนครับ พอเริ่มสุกก็ เติมน้ำก้นโคกครับน้ำล้างโคกครับลงไปเลยครับ ปล่อยให้ฟดให้เดือดให้สุกครับ ให้สุก 100% ดีๆนะครับเนาะ ก็เติมน้ำอันนี้ก็น้ำก้นถ้วยครับที่ใส่มันปูเนาะ ล้างลงไปอีกเลยครับเพิ่มความนัวครับ ปล่อยให้ฟดให้เดือดคือเก่าครับ พอฟดเดือดได้ที่พ่อนุ่นก็เริ่มชิมครับ ชิมครับ ขาดเหลืออย่างก็ ค่อยเพิ่มเติมลงไปอีกนะครับเนาะ คุณยังจืดครับเพิ่มน้ำปลาความเค็มเข้าไป ชิมไหมอีกครับ ชิมเทียสองครับเทียแรกบ่คักใจครับ <laughs> เทียที่สองรู้เรื่องครับ น้ำก็ทรงแห้งๆเพราะคุณขอเติมน้ำอีกครับ อยากซดน้ำครับ เดี๋ยวสิบ่มีน้ำซดครับใส่ผักไปย่ามันแห้ง พอน้ำร้อนคักๆแล้วก็ผักลงเลยครับพี่น้องผักที่พ่อน้องคุณเตรียมไว้เนาะ พ่อน้องคุณก็หั่นไว้แล้วครับ ปกติผักพวกเป็นก้านก็ต้องเอาลงก้อนนะครับเนาะพ่อน้องคุณก็ลืมครับก็เลยได้ลงพร้อมกันเลย พวกเป็นก้านเราต้องแยกออกครับแยกเอาลงก้อนที่พวกผักเป็นใบลงนะครับเนาะ เพราะว่าก้านผักมันสุกยากนะครับเนาะมันมีความหนาครับ โอเคครับ แกงอ่อมปูพ่อน้องคุณก็เป็นอันเสร็จครับ ไปครับไปกินไปแซ่บกับพ่อน้องคุณครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนได้อ่อมปูครับ อ่อมปูสิเป็นปูม้านะครับเนาะ ปูม้าน้อย พ่อน้องคุนไปตลาดได้มาก็จะเอามาลองเบิ่งครับ ของแปลกๆก็อยากลองอยากจัดนะครับพี่น้อง มาครับ มาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ข้าวเหนียวครับมื้อนี้ มาเลยครับ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมาพร้อมพ่อน้องคุนได้ครับ ช่วงนี้ผักหลายนะครับ เป็นหน้าแล้งหน้าข้าวแล้ว ผักชีลาว ผักกวางตุ้ง ผักอีหยังมันก็เริ่มหลายครับพี่น้อง มาครับ มาแซ่บพ่อน้องคุนครับ ซดก่อนเลยครับพี่น้อง ลองคอครับ กลมกล่อมครับพี่น้อง ผักกับผักสดก็เอามาครับพี่น้อง หอมแดง แกล้มคือเก่า นุ่มพี่น้อง บ่แข็ง ปูน้อยเนาะ ได้ส้มหมูมาแกล้มอีกครับพี่น้อง ของฝากหมู่ละ เหลืออยู่ครับ ก็เลยเอามาแกล้มนำ แกล้มพริก คือเขา ตำน้ำ นุ่มดีเนาะ มันไม่ใช่แข็ง บ่แข็งครับ เข้าท่า หอมมันปูผมเนาะ ปูนาเฮาก็เสียได้ครับพี่น้อง เครื่องบินครับ หอมพี่น้อง เนื้อๆ นิ่มๆ ครับพี่น้อง ยำกลืนได้เลยครับ น้ำแตก หอมแดงขึ้นดัง <laughs> หมู ลองน้ำ หอมผักชีลาวครับ ครับพี่น้อง ไปกันดีนะครับ เข้ากันได้ครับ ผักชีลาวหอมๆ ครับแม่ อ่อมเนาะ ไปกันดีขนาด กลมกล่อมครับพี่น้อง <coughs> ย่อยครับ ขอโทษขออภัย <laughs> กาดซอมก็แซ่บครับ กาดซอม กาดดอกเนาะ เอาผักอีกก่อน โอเคครับ <laughs> มื้อนี้พ่อน้องคุนกะได้อ่อมปูเนาะ อ่อมกะปู เป็นปูม้าครับ ปูม้าน้อยเนาะ ได้มาจากตลาดครับ มาแกงอ่อมใส่ผักชีลาว ผักกวางตุ้ง แล้วก็ผักไอ้กาดดอกครับ ผักกาดซ้อมเนาะครับเนาะ กินแซ่บๆครับ <coughs> มื้อนี้พ่อน้องคุนกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับ ที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุนเนาะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุนคือเก่าแล้วครับเนาะ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุน มื้อนี้กะพ่อน้องคุนกะสิขอตัวขอลาไปสู่งานคือเก่าครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานคือเก่าครับ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ